อันนี้ทำลาย
อันนี้มา GLC 43 มาตรวจเช็คครับผมตอนเหยียบคันเร่งจมไหมเนี่ยเครื่องมีอาการสะดุดสะอึก
หัวโยกหัวโยก
ประมาณนั้นแหละลูกค้าขับไม่มันเลยให้มาเช็ค
M2 วันแรกที่มาเดี๋ยวชุดใหญ่คันนี้กำลังดูดทรายอยู่
วันแรก
GR ไอ Eventuri
อีเวนทัรี่กอง
กรองแล้วอะไร
แล้วก็ท่อ Akrapovic Slip-on นี่
มาไปดูดิตามไปดูอันนี้ของสวยงาม
มาพร้อมกับตัว resonator นะครับผมแล้วก็เป็นไทเทเนียมทั้งชิ้น
นี่ M2
ครับผม
โอ้โห
M2 เปลี่ยนซีลเพลาหลัง
นี่
นี่
กำลังทำกันอยู่นะครับผมอย่าไปยุ่งกับเขาวุ่นวายเดี๋ยวโดนด่า
ครับผม ไปดีกว่าไปดีกว่า
ตามมาตามมาตามมา แล้วก็ อันนี้เราเคยถ่ายไปแล้วกำลังทำเก็บงานอยู่ Q7 TDI
ครับผม Q7 เก็บงาน ครับ
แล้วก็
X1
X1 อันนี้ช่วงล่าง
นี่ แล้วมี service ด้วยนี่พี่เห็นว่า service ชุดใหญ่เลย
มี service ใช่ช่วงล่างชุดใหญ่ก็เปลี่ยนนำเสนออยู่นะครับผมลูกค้าเพิ่งมาเมื่อวานนี่เริ่มทำแล้ว
ครับผม ถูกต้อง
แล้วก็รถคันข้างนอกก็กำลังทำกันอยู่นะครับผม เอาเป็นว่าเร็วๆวันนี้นะช่วงเช้าของ Motion Garage มี 1 2 3 4 5 6 คันเสร็จภายในวันแน่นอนประมาณนี้
ครับผม Audi TT นี่เพิ่งทำการถ่ายรายการเราเสร็จนะผมเดี๋ยวก็ส่งแล้วลูกค้าขึ้น stage 2ได้355แรงม้าโอ้โหโคตรวิ่งแล้วก็นี่มาดูห้อง cosmetic ของเราดีกว่านะผมว่ามีงานอะไรบ้างนี่ Facility ของเราคันขวา992 GTS อันนี้มาลอกฟิล์มแล้วก็ไปทำสีแล้วก็จะกลับมาติดฟิล์มกับเราแล้วก็นี่911 GT3 นี่กำลังติดฟิล์มกันรอยรอบคันนะผมตัว Expel Ultimate Fusion ตัวท็อปนั่นแหละนะผมนี่เป็นทีมงานกำลังติดทุกชิ้นของเจ้าฟิล์มเนี้ยเป็นแบบ pre-cut คอมพิวเตอร์ pre-cut มานะผมคือ cut ตัดมาแล้วอะไม่ต้องมาตัดที่บนตัวรถนะผมนี่ทุกชิ้นตรงทรงรถหมดแน่นอนครับผมไปแล้วก็นี่กำลังล้างเตรียมส่งครับผม Audi TTRS ของคุณหมออันนี่เองอันนี้มาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลัง EBC Yellow Stuff นะครับผมคุณหมอขับโหดมาก top speed ทุกวันนี่อย่างคันนี้ก็ติดฟิล์มกันรอยรอบคันกับเราไปนะผมนี่ไง ยังดูเงาเงาเหมือนใหม่อยู่เลยอะนะครับผม
แล้วคันนี้สีอะไรครับ
อันนี้สีอะไรคันนี้ผมว่าสีส้มเว้ย อันเนี้ยสีส้มชัวร์
ไม่ใช่แดงส้ม
ไม่ใช่แดงส้มอันนี้สีส้มแดงกันแต่ส้มชื่อหลักไง ส้มแดงแต่ส้มหลัก นี่มาแล้วก็จบงานเรียบร้อยผมกับ Motion Garage 3.0 ใครที่อยากมา service อยากมาทำอะไรกับเรานะผมมาได้เลยครับผม งาน service งานพวกนี้รอรับในวันได้เลยไม่ต้องห่วงเราไม่ดองงานทำทุกคัน ไม่ลำทำตลอดนะครับผมพวกเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า